สวัสดีครับสำหรับโจทย์วันนี้นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ เขียนว่า integrate ln 3x หารด้วย x เนาะทั้งหมดหารด้วย x แล้วก็ dx ให้หาค่า integrate ของ ฟังก์ชันนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ มาดูแล้วก็จะเห็นว่ามันประกอบไปด้วย 2 สมการ 2 ตัวเนาะก็คือ x ที่เป็นเศษส่วนข้างล่างกับ ln 3x เนาะเพราะนั้นเราก็ดูว่าอันไหนที่มันดูยุ่งเหยิงกว่ากันก็คือต้องเป็นท่อนบนเนาะ ก็เป็น ln 3x เพราะนั้นก็ให้ ใช้วิธีแทนค่านะครับ ก็ให้ u เท่ากับ ln 3x du by dx ได้เท่าไหร่ครับ ก็ diff ln 3x ก็ได้เศษ1ส่วน 3x แล้วก็ diff 3x by dx เนาะ อันนี้ไม่งงเนาะ อันนี้ก็คือแค่สูตร diff ln เฉยๆเนาะ diff ln ก็ได้เศษ1ส่วนของไอตัวนั้น แล้วก็ diff ไอตัวข้างในแค่นั้นเอง ก็ diff ต่อครับ ก็ได้เท่ากับ diff 3x ก็ได้3เนาะ ก็ได้1ส่วน 3x คูณ3ก็ตัด ก็เลยเหลือเศษ1ส่วน x เนาะ เพราะฉะนั้น dx จะได้เท่าไหร่ครับ ก็เลยได้เท่ากับ 3 du นั่นเอง เอ๊ะ 3 หายไปแล้ว ก็เหลือแค่ x du เนาะ ตัวฝั่งนี้คือ du by dx ก็ได้เท่ากับ 1 ส่วน x ก็ย้าย x ขึ้นไปคูณไขว้นั่นเอง ก็ได้ dx เท่ากับ x คูณ du ก็แทนค่าของสมการที่ 1 และ 2 ลงในโจทย์นะครับ ก็เลยได้ว่า integrate ln 3x ก็คือ u นั่นเอง ส่วนด้วย x dx ก็คือ x dx แทนค่าเข้าไปครับ แล้วก็ x ตัด x เนาะ เดี๋ยว อันนี้เขียนผิดนะ มันต้องเป็น x du เนาะ รีบไปสักหน่อย x du แทนค่าเข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นก็ตัด ก็เลยเหลือใครครับ ก็เลยเหลือเท่ากับ integrate u du โอ้ ง่ายเลย ก็ได้ u กำลัง2ส่วน2บวก c นั่นเอง หรือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ u ก็แทนค่าเข้าไปก็คือได้ ln 3x ทั้งหมดยกกำลัง2ส่วน2บวก c แค่นั้นเองเนาะ ก็ได้คำตอบ ก็เวลายกกำลัง2ก็ยกทั้งหมด หรือจะไม่เขียนใส่วงเล็บก็ทำไงครับ ถ้าจะไม่ใส่วงเล็บก็เอาวงเล็บออกแล้วเลขชี้กำลังมาใส่ตรง ln เนาะ ln กำลัง2ตรงนี้ แล้วแต่รูปแบบถ้าเป็น choice ก็จัดรูปแบบให้ตรงกับ choice แต่ถ้าเป็นข้อสอบ ข้อเขียนแค่นี้ก็ตอบได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ